ตึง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  ฮัลโหลสวัสดีครับผมนะฮะ มาดูต้นกล้าดาวเรืองกันครับวันนี้ สวัสดีครับผมนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดอยุธยานะครับ ก็มาดูต้นกล้าดาวเรืองที่ มีอายุ 11 วันนะครับดาวเรืองอายุ 11 วันนะครับวันนี้วันที่ 7 มีนาคม 2566 นะครับเราเพาะต้นกล้าตั้งแต่วันที่ 24 มี 24 พฤษภา 24 กุมภา 25 26 27 28ต้นกล้าอายุ 11 วันนะครับนี่นะ นี่ครับ ใบจริงคู่ที่ 2 นะครับ เห็นไหม ใบจริงคู่ที่ 2 ก็จะเริ่ม ใหญ่นะครับเห็นไหมนี่คือใบจริงคู่ที่ 2 นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ครับมาดูใบจริงคู่ที่ 2 กันนะครับ นี่คือใบจริงคู่ที่ 2 ของเขานะครับ ก็จะเริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่นะครับ ใบจริงคู่ที่ 2 นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะอายุ 11 วัน นี่นะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็น 9 วันนะครับ ตัวนี้จะเป็น 9 วันนะครับ ความแตกต่างนะครับ 9 วันกับ 11 วันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้9วันตรงนี้ 11 วันใจ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระวังเหยียบค่ะ 8 วันนะครับ ต้นกล้า 8 วัน ตรงนี้ก็จะ6 วันนะครับ 5-6 วันนะครับตรงนี้นะครับ
เล็กแล้วจ้า
5-6 วันนะครับใบจริงก็เริ่มออกเต็มนะครับ ใบจริงเริ่มออกเต็ม นี่นะครับ ใบจริงก็คือใบหยักๆแบบนี้นะครับ ใบเลี้ยงก็คือใบกลมๆแบบนี้นะครับอันนี้คือใบเลี้ยงอันนี้คือใบจริงนะครับใครไม่เข้าใจนะครับ อันนี้คือ 3-4 วัน 4 วันนะครับประมาณนั้นนี่นะครับ นี่ก็จะประมาณ 3 วันนะครับ ตรงนี้ก็จะ 3 วันนะครับผม ใบจริงเริ่มปรินะครับ3จริงใบจริงเริ่มปริออกมาเห็นไหมครับ ใบจริงเริ่มปริออกมาเล็กๆนะครับเห็นไหมครับ มีใครเห็นบ้าง นี่นะครับใบจริงนะครับ ใบจริงเริ่มปริออกมานะครับ โอเค 3-4 วันใบจริงเริ่มปรินะครับส่วน 2 วันนะครับ 2วันนะครับ ก็จะ2วัน ก็จะเริ่มงอกแบบนี้นะครับ นี่เลย นี่ครับนี่กำลังงอกเลยนะครับ
ลูกได้เช่น
เมล็ดกำลังงอกขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็เพาะไป
อย่าไม่
น่าจะครบ
อย่าไม่
2วันครับ
อย่าไม่
นะครับ2วันเริ่มงอกนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับผมนะฮะ2วันนะครับก็เริ่มงอกนะครับ2วัน3วันก็เริ่มงอกนะครับก็แล้วแต่ 4-5 วันนะครับใบจริงเริ่มแตกนะครับเริ่มแตกใบจริงนะครับ 4-5 วันใบจริงเริ่มแตกนะครับ 5-6 วันนะครับก็ เริ่มโตนะครับเริ่มโตประมาณนี้นะครับ ใบจริงก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ 6-7 วัน8วันครับก็จะประมาณนี้ใบจริงก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วน9วันครับ9วันใบจริงคู่ที่2ก็จะเริ่มปลีนะครับก็จะเริ่มปลีนะครับเริ่มปลีออกมานะครับ11วันใบจริงคู่ที่2ก็เริ่มใหญ่นะครับ ก็ไม่เกิน15วันนะครับสามารถปลูกได้นะครับผมนะก็อยู่ได้ถึง ต้นกล้าสามารถอยู่ในถาดเพาะได้ร่วม 20-30 วันนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้อย่าให้เกิน20วันดีที่สุดนะครับรากเขากำลังจะเดินดีนะครับโอเคนะครับ ร้านนุกดาวเรืองรับซื้อดาวเรืองจำนวนมากรับลูกสวนทั่วประเทศนะครับให้คำปรึกษาปัญหาดาวเรืองจำหน่ายเมล็ดพันธุ์จำหน่ายต้นกล้า ครับผมไปก่อนครับวันนี้ครับสวัสดีครับบาย